เอาอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ความอยากเป็นเหตุให้ได้ซุปเห็ดใส่ปลานิล ซุปหรือป่น ป่นค่ะ นี่ค่ะ เตรียมของอันดับแรกเลยก็มีกระเทียมหอมพริกไทยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เห็ดเอาไปย่าง ปลาเตรียมต้มนะคะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เกลือลงไปในน้ำสักน้อย พอน้ำฟดออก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  แล้วก็หย่อนเนื้อปลาดิบลงไปค่ะ ด้วยความที่เรามีแบบฟิเลต์แบบเนื้อปลาสดให้เรามันเลยง่ายสะดวกสบาย นี่ค่ะ หลังจากเราย่างมันเสร็จแล้วเราก็มาใส่ครกเลยค่ะ พร้อมสำหรับการโชว์สกิล การใช้แบบข้อมือที่แบบ oh my gosh oh my gosh oh my god แบบ really อ่ะ เริ่มละ หนึ่ง สอง สาม ไปลูก เออ เงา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  โชว์สกิลตำให้เขารู้ไป ข้อมือเขาดี เขาต้องโชว์ข้อมือ ไปเร็ว อ่ะ พอตำเครื่องทุกอย่างเริ่มได้ที่ อ่ะ เติมเห็ดเติมลงไป ใส่เห็ดใส่หยังไปสาว ใส่เข้าไปแล้วเขาไม่ยั่วต่อ เออ เอาหาที่หาทางมันถนัดทันนี่ เออ เอาไปสาว เก่งมาก ก็เหมือนเป็นการยกดัมเบลไปประมาณ 345 ครั้งนะคะวันนี้ เนี่ย ในเมื่อเครื่องเฮามันเสร็จแล้ว ต่อไปเฮาก็เติมเนื้อปลาลงไปค่ะ หยอดน้ำปลาร้านิดหน่อย โอ๊ย พากไปน้ำลายกระแตก เห็นน้ำปลาแดกก็ได้ ผงนัว อยากนัวหลายใส่หลาย อยากนัวหน่อยใส่หน่อย ตามกำลังเลยนะคะ แล้วก็ตามจำนวนผมเทิงหัวนำเนาะ ใส่ก็คิดถึงผมเทิงหัวเด้อ เฮาอยากได้ความแบบน้ำออเจาะ เฮาก็เติมน้ำไปออเจาะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือหอมเปรย์ซอย หอมเปรย์ซอย ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยใดๆนั่นเอง กินคู่กับนี้เลยค่ะ radish แตงกวา แล้วก็ผักกาดขาว เอา ท่ากินเพิ่นนะ มึงผู้จบผู้งาม กินแต่ปลาแดกซุมื้อ มึงได้ล้างไต